จึ๊บอ่าทำงานแล้วผมอ่ะทำงานแล้วทำงานแล้วเดี๋ยวออกห่างมาก่อนนะผมออกห่างมาไกลๆก่อนเพราะมันแรงมากดูซิว่ามันจะเลาะภูเขาออกไปได้หรือเปล่านะผม เอานะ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  มันแรงแล้วผม สาม สอง หนึ่งไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูแรงกระแทกแล้วผม โอ้ shockwave มันไกลมากเลยเมื่อกี้ ไปไปไปแล้ว mushroom cloud mushroom cloud ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วผมอ่ะตอนนี้ map map มันยังไม่โหลดนะผมมาแล้วมาแล้วโอ้โหมันเจาะไปลึกเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหมันเจาะไปลึกเหมือนกันนะผม ไปแล้วไปแล้วดูซิภูเขายังอยู่เปล่ามาแล้วภูเขาไปแล้วภูเขาภูเขาอยู่เปล่าภูเขายังอยู่เปล่าอ่าบริเวณนี้หายไปแล้วนะผมแต่บริเวณนี้ยังอยู่แต่โดนกัมมันตรังสีนะป่าที่เขียวขจีเนี่ยมันจะหายไปเปล่าโอ้หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว โอ้โอ้น้ำน้ำก็หายโอ้ไกล <laughs> โอ้ไกลมากเลย โอ้โอ้ โอ้ อ่าไกลมากเลยนะผมโซนป่าตรงนู้นอ๋อหายเปล่าหายเปล่าโอ้หายนะผมหายหายเหมือนกันโอ้เหลือแต่ตอ <laughs> โอ้เหลือแต่ตอครับผมอ่ะหลุมมันก็ลึกเหมือนกันนะผมอ่ะเพชรเพชรก็เยอะเหมือนกันเนี่ย อยากจะเห็นได้ว่า เราเห็นเพชรด้านใต้นี่เยอะเลยนะผมผมก็ไม่คิดว่าเพชรเนี่ยมันจะมันจะอยู่ใต้ดินเยอะขนาดนี้นะอ่ารัศมีมาถึงประมาณนี้นะผม เนี่ยรัศมีมันถึงตรงนี้นะผม อ่ารัศมีถึงตรงนี้โอ้ไกลอยู่เนี่ย หลุมมันอยู่แบบตรงตรงนู้นเลยนะผม <laughs> โอ้กว้างมากเลย